สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้รอบที่ สาม แล้วนะที่เราจะมาแลกเงินในส่วนของแอปไทเดลี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมีเงินอยู่ หนึ่งแสน กว่าเหรียญนะครับ หนึ่งแสน กว่าเหรียญเนี่ยเราสามารถได้แลกได้นะครับ นั่นก็คือ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม คลิปที่ สาม แล้วนะสำหรับแอปไทเดลี่ ใครยังไม่ดูคลิปก่อนหน้านี้ไปดูได้นะ คลิปที่การแลกครั้งที่หนึ่ง สิบ บาท ครั้งที่สอง ห้าสิบ ครั้งที่สาม หนึ่งร้อยเนี่ยคลิปนี้เนี่ยแลกครั้งที่สามแล้วหลายคนสอบถามกันเข้ามาเยอะว่าแลกจริงแลกได้จริงไหมนะครับ บอกได้เลยว่าแลกได้จริงนะครับแอดมินก็ได้ทำการทดลองแลกเรียบร้อยนะครับแลกผ่านพร้อมเพย์นะครับเพื่อนๆหลายคนนะครับสงสัยนะครับพร้อมเพย์ก็คือต้องไปผูกกับบัญชีธนาคารนะครับหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับเอามากรอกในช่องนี้นะ ถ้าใครไม่มีเนี่ยต้องไปผูกแอปกับที่ธนาคารกันก่อนให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับ มาเรามาแลกเงินกันเลยนะครับ ในส่วนของ PayPal เนี่ยขออนุญาตไม่แนะนำแล้วกันนะครับ บางทีอาจจะยุ่งยากสำหรับผมนะคนอื่นคงไม่แน่ใจถ้ามีใคร PayPal ก็ใช้ได้นะ โอเคนะครับ อย่าลืมกรอกเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะ มาเสร็จแล้วเราก็จิ้มคำว่ายืนยันการแลกรับเงินที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะเอ่อเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำสักนิดนึงนะครับ การแลกเงินเนี่ยเราสามารถแลกได้ครั้งละหนึ่งรายการนะครับ อย่างสมมติถ้าเพื่อนๆเนี่ยแลกสิบ บาทไปแล้วเนี่ยจะแลกอีกไม่ได้นะครับ ต้องมาแลกครั้งที่ก็คือยอดเงินที่ ห้าสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งร้อย บาทตามลำดับเนาะเราจะแลกซ้ำไม่ได้นะนั่นเองนะครับ ก็คือตามขั้นตอนนี่แหละทีละ step เงินที่เขามีไว้ให้นะครับ คือไม่สามารถอย่างสมมติได้ไปแล้ว สิบ บาทจะมาเอาอีก สิบ บาทเนี่ยอันนี้ทำไม่ได้นะครับ ต้องสะสมเงินจนครบนั่นเองนะครับ อันนี้ผมมี หนึ่งแสน กว่าเหรียญนะครับ คือผมก็สามารถแลกได้ได้ที่ หนึ่งร้อย บาทเนาะก็ยืนยันการแลกรับเงินนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ดูให้ถูกซองให้ถูกต้องนะครับ ในส่วนของเบอร์พร้อมเพย์นะ ถ้าผิดเดี๋ยวจะไปเข้าเงินของคนอื่นเขาเนาะโอเค กดจิ้มยืนยันนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาว่าจะได้รับเงินภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะครับ ทีนี้ก็ให้เราจิ้มยืนยันได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยก็เพื่อนๆเข้าไปตรวจสอบในบัญชีธนาคาร ในแอปพลิเคชันธนาคารที่เราผูกไว้กับเบอร์โทรเนี่ยเพื่อนๆผูกไว้เบอร์ที่ไหนนะครับ ก็ไปเข้าไปที่แอปเลยนะครับเราไปตรวจสอบกันได้เลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเงินจะเข้าทันทีเลยหลังจากที่แลกส่วนใหญ่ผมจะแลกตอนกลางวันเนาะไปที่แอปธนาคารที่เราได้ทำการผูกไว้นะครับ ของผมผูกไว้ที่กรุงเทพเนาะก็ไปที่ไปดูที่ในส่วนของกรุงเทพนะครับ เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปเลือกในส่วนของการทำรายการหรือธุรกรรม มันจะมีแสดงอยู่เนาะว่ามีการทำธุรกรรมอะไรบ้างยังไงนะมันก็แสดงว่าเวลามีเงินเข้าออกอะเราเข้ามาดูได้นะ ก็เปิดขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆดูข้างล่างนิดนึงเนาะวันนี้เลยวันนี้ล่าสุดเลยเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะผมทำการแลกไว้นะครับ ก็คือ ตอนเวลา สิบโมงนะครับ มันจะมีเข้ามานะครับเอินเงินโอนเงินด้วยพร้อมเพย์เติมเงิน e-wallet เห็นไหมมันก็จะมีแสดงว่ามีเงินเข้ามาเนี่ยหนึ่งร้อยบาทที่ผมทำรายการเมื่อสักครู่นี้เองเนาะก็มีเงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมก็ไม่ยากสำหรับวิธีการที่จะเราจะแลกเงินเข้าบัญชีเนาะ แล้วก็แอปพลิเคชันนี้ถามว่าได้เงินจริงไหมสำหรับผมนะผมทำการแลกมาสามครั้งแล้วเนี่ยก็ได้รับ สามครั้งปกติเลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยเนาะลองไปเล่นกันดูนะครับ
โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับเทคนิคที่เราได้จำนวนเหรียญเยอะๆเนี่ย ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ ให้มาดูตรง ภารกิจนะครับเลือกภารกิจ เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะของผมเนี่ยจะมีการ จำนวนเพื่อนๆเนี่ยที่เข้ามาชวนนะครับก็คือตรงรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยมันมีคนเข้ามาเชิญชวนนะครับสี่สิบสองคนเพื่อนๆคลิกเข้าไปดูได้นะครับอ่าแล้วก็จะมีคำว่ารายละเอียดรายได้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะ นี่เลยนะครับมันจะมีนะครับ จำนวนสี่สิบสองคนนะครับก็จะมีจำนวนเงินที่เข้ามาในบัญชีนะครับจำนวนเงินเขาไม่ได้เข้าให้เป็นเงินนะครับเขาเข้าให้เป็นเหรียญ เหรียญยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับกดย้อนกลับไปครับให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะนะครับมาตรงนี้รายละเอียดการได้เหรียญนะเพื่อนๆมาดูตรงนี้นะข้างบนจะมีคำว่าประวัตินะครับ ให้เราเลือกที่ประวัติปุ๊บ อ่ามันก็จะมีรายได้ของเหรียญนะครับ เข้ามานะครับตัวนี้นะเห็นไหมถ้ามีการเชิญเพื่อนเชิญเพื่อนนะครับจะบวกมาที่เก้าร้อยเหรียญเห็นไหมเนี่ยวันนี้มีการแลกของรางวัลไป หนึ่งแสนเหรียญนะฮะที่เพื่อนๆได้ดูตอนต้นคลิปนะครับนี่นะครับพอเวลามีการเชิญเพื่อนเข้ามาเนี่ยเหรียญมันจะบวกเข้ามานะครับ ไม่ได้บวกมาเป็นเงินนะครับเป็นบวกเหรียญเข้ามาให้เราเลยนะครับเห็นไหมอันนี้ผมก็อ่านบทความสี่ร้อยเหรียญบ้างอ่านบทความหนึ่งร้อยเหรียญอะไรก็แล้วแต่ whatever นะครับแต่หลักๆรายได้หลักมาจากการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับปกติละเก้าร้อย เก้าร้อย แปดร้อยเห็นไหม ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาใช้รหัสของผมด้วยก็แล้วกันนะครับนี่คือเทคนิคที่ทำให้เราสามารถที่จะได้เหรียญเยอะนั่นเองนะครับ